สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พี่นกจะมาทำเป็นเมนู นอกหม้อหมูนะจ๊ะ เรามาดูค่ะว่าเราจะทำยังไงกัน นอกหม้อหมูทำนอกหม้อ หรือว่าทำในหม้อเรามาดูกันจ้า ก่อนอื่นเราก็ปอกกระเทียมก่อนเลย กระเทียมหนึ่งหัวนะจ๊ะ คือเราจะใส่เครื่องแบบเยอะๆแน่นๆเลย เครื่องปรุงของเราก็จะมีเครื่อง เครื่องแกงของเราก็จะมีหอม เพราะว่าที่นี่ไม่มีหอม แดงเล็กๆแบบบ้านเรา คือมันมีแต่มันหายากไง พี่นกก็จะใช้เป็นหอมนี้ หอมหัวใหญ่ แล้วก็กระเทียม กระเทียมกลีบใหญ่ แล้วก็จะมี ข่านะคะ ข่าในสวน เดี๋ยวเราจะมาปอก แล้วก็ตะไคร้ เดี๋ยวเราจะมาหั่น เดี๋ยวตามไปดูกันจ้า นี่ค่ะให้สีสันเป็นแบบนี้เลยจ้ะ เวลาเราเอามาผัดพริกแกงเนี่ย มันจะหอม มันจะไม่เหม็นเขียวอะทุกคน เดี๋ยวเราก็เอาไปตำกันเลยจ้า เราจะตำแบบให้ละเอียดเลยนะคะ จากนั้นเราก็มาเตรียมหมักหมูกันเลยจ้า ก็จะใส่ มะขาม มะขามเปียกนะคะ จะเป็นมะ มะขาม เขาเรียกมะขามขวดนะ แล้วก็มะนาว แล้วก็น้ำปลาจ้า แล้วแต่คนชอบยี่ห้อนะคะ นกจะใช้เป็น น้ำปลายี่ห้อทิพรสจ้ะ แล้วก็จะหมักหมู เอาไว้สัก ยี่สิบนาทีจ้า มาโคเลโคเลโคเลให้เข้ากันก่อน อืม แล้วเดี๋ยวเราก็จะหมักทิ้งเอาไว้อย่างนี้ เพื่อให้มะขามเปียก มะนาวและน้ำปลาทำงานค่ะ หมูก็จะสุก มะขามนะจ๊ะ พอพริกแกงได้ที่แล้วเราก็ ปรุงลงเลยจ้า แล้วก็มาใส่ใน กะมังหมูเลย แต่บอกให้เลยว่าฉุนมากๆเลย แล้วก็เราก็จะต้มน้ำร้อนไว้หน่อยนึง เราก็จะมาคนหมูกันเลยค่ะ นี่เขาก็จะสุกพริกแกงร้อนๆอีกอย่างหนึ่งหมูก็จะสุก ที่แล้วเราก็จะใส่หอมแล้วก็หอมซอยนะคะ แล้วก็ใบโหระพา ถ้ามีใบผักชีด้วยใส่ผักชีด้วยดีค่ะ คือของในสวนเรายังโตไม่ทันค่ะ เราก็ไม่ใส่ใส่โหระพาก็หอมเหมือนกันจ้ะแล้วเราก็จะมาใส่ผงนัวลงไป แล้วแต่ชอบนะจ๊ะ น่าทานไหมจ๊ะ เราก็จะมาชิมรสชาติกัน อ่อนเค็ม แล้วก็ไม่เปรี้ยวเลย เผ็ดแล้ว หอมพริกแกงแล้ว แต่อ่อนเค็ม แล้วก็อ่อนเปรี้ยว คือมันยังไม่เปรี้ยวเลย นอกหม้อหมูนครสวรรค์นะจ๊ะ แล้วก็ใส่มะนาวลงไป หมูนี่ถ้าเป็นหมูเราสับเองยิ่งดีเลย นี่พี่นกใช้หมูบด ถ้าหมูเราสับเองจะอร่อยกว่า ชิมอีกทีสิ มีรสเปรี้ยวออกมานิดนึง นอกหม้อหมูหมูนี่จะมีรสนำก็คือรสเปรี้ยว แล้วก็เค็ม เดี๋ยวจะเติมมะนาวอีกหน่อยนึง นอกหม้อหมูยั่วๆเราทานกับผักในสวนนะคะ มีแตงกวาผักสลัด ผักบุ้ง ผักแพรว ต้นหอม โอ้ยเยอะแยะ